ชาวเวียดนามเที่ยวไทยเป็นเวลา 6 วัน ค้นพบเหตุผล หายแปลกใจทำไมนักท่องเที่ยวถึงไม่ไปเที่ยวเวียดนาม สวัสดีครับ กลับมาพบกับ ST Comment ก่อนจะไปรับชมฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ขอบคุณครับ ชาวเวียดนามเที่ยวไทยเป็นเวลา 6 วัน ค้นพบเหตุผล หายแปลกใจทำไมนักท่องเที่ยวถึงไม่ไปเที่ยวเวียดนาม เป็นบทความหนึ่งที่เขียนขึ้นในเว็บไซต์ข่าว VN Express ซึ่งได้มีการวิเคราะห์เหตุผลถึงความแปลกใจของชาวเวียดนามท่านหนึ่ง ในประเด็นที่ว่าทำไมนักท่องเที่ยวถึงเลือกไปเที่ยวประเทศไทย แล้วทำไมถึงไม่ไปเที่ยวเวียดนาม โดยชาวเวียดนามท่านหนึ่งได้เข้ามาเล่าประสบการณ์ของเขาเองว่า ผมและภรรยาได้เดินทางไปกรุงเทพและเชียงใหม่ในประเทศไทย และผมก็อยากจะพูดตามตรงว่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหาร หรือว่าการจราจรมันไม่ได้มีความโดดเด่นเท่าไหร่ แต่ก็จริงอยู่ว่าพวกเขานั้นนำหน้าเวียดนามอยู่หลายปี ดังนั้นในประเด็นนี้มีการเปรียบเทียบในเรื่องของการเดินทางแบบนี้ ผมคิดว่าไม่ได้ทำให้เวียดนามดูจะด้อยกว่าประเทศไทยสักเท่าไหร่ แต่ว่าสิ่งที่จะทำให้ผมรู้สึกประทับใจมากที่สุดเกี่ยวกับประเทศของพวกเขาก็คือ ความอบอุ่นและความเป็นกันเองของคนไทย มารยาทในการใช้รถใช้ถนนก็สุภาพ ผมอยู่เมืองไทยมา 6 วัน แทบจะไม่ได้ยินเสียงแตรรถเลย ถึงแม้ว่าถนนในประเทศไทยจะมีรถมากมายก็ตาม ผมเป็นคนที่รักการเดินทางค่อนข้างมาก ผมเดินทางค่อนข้างบ่อย แม้แต่ในประเทศเวียดนามเอง และผมก็ได้เจอกับผู้คนดีๆในเวียดนามมากมาย ซึ่งมันทำให้ผมคิดว่าคนเวียดนามนั้นก็ไม่ได้แย่อะไร แต่อย่างไรก็ตามในประเด็นของการจัดการเรื่องอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว และรวมถึงทัศนคติที่ไม่ดีก็ยังเกิดขึ้นในเวียดนามอยู่เสมอ แต่ว่าในขณะเดียวกัน ผู้คนในประเทศไทยนั้นมีความเป็นมิตรมากกว่าพวกเรา นั่นก็เป็นเพราะว่าพวกเขาได้รับมันมาจากวัฒนธรรมพื้นฐาน ชีวิตของพวกเขาบางครั้งผมคิดว่า ความรู้สึกที่มีส่วนร่วมในชุมชนของเวียดนามอาจจะยังไม่สูงมากนัก ดังนั้นชาวเวียดนามจึงมีแนวคิดที่เชื่อดเฉือน เอาชนะ เอาเปรียบ และทำเพื่อประโยชน์ส่วนตัวมากกว่าประโยชน์ส่วนรวม แล้วมันก็มีผลต่อการท่องเที่ยวโดยรวมด้วย และผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้ควรจะต้องได้รับการแก้ไขจากในโรงเรียน มันจะต้องเริ่มจากการศึกษาที่ดี
และสร้างมาตรการการลงโทษที่เข้มแข็ง แล้วทุกอย่างก็จะดีขึ้นตามลำดับ
และจุดเด่นอีกหนึ่งประการของการท่องเที่ยวไทยก็คือ ในประเด็นด้านราคา ผมเดินทางไปเชียงใหม่ เชียงราย สินค้าต่างๆมีราคาเท่ากัน และไม่เคยถูกโกง นั่นอาจจะเป็นเพราะว่าคนไทยมีความคุ้นเคยกับชาวต่างชาติ ผมอยากจะบอกว่าผมใช้จ่ายน้อยกว่า 10,000 บาท หรือ 6 ล้านดองเวียดนามด้วยซ้ำ ในขณะเดียวกันเมื่อผมเดินทางจากเหนือสู่ใต้ในเวียดนาม การจัดการการท่องเที่ยวมันค่อนข้างวุ่นวาย และพ่อค้าแม่ค้าก็ไม่สามารถควบคุมราคาได้ ซึ่งทั้งหมดนั้นผมคิดว่ามันเป็นข้อด้อย ซึ่งไม่ใช่เกิดขึ้นกับนักท่องเที่ยวในประเทศเท่านั้น แต่มันยังสร้างความไม่ประทับใจให้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติอีกด้วย ครั้งหนึ่งในฮานอย ผมไปซื้อขนมปัง ซึ่งมันถูกขายในราคา 25,000 ดองเวียดนาม ซึ่งมันมีราคาแพงมากในเวลานั้น และที่สำคัญคุณภาพของขนมปังนั้นก็ยังไม่ดีอีกด้วย ซึ่งนั่นก็ทำให้ภาพลักษณ์ของการท่องเที่ยวในประเทศเวียดนามดูไม่ดีเอาซะเลย ต่อคำถามที่มักถามกันบ่อยๆว่าทำไมนักท่องเที่ยวต่างชาติถึงนิยมมาเมืองไทยมากกว่าเวียดนาม สำหรับสถานการณ์นี้ผมคิดว่าหลายๆคนคงจะทราบกันเป็นอย่างดี แต่ว่าเวียดนามเองก็ยังไม่สามารถเปลี่ยนแปลงสถานการณ์นี้ได้ในช่วงข้ามคืน โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเราไม่ได้มีการศึกษาพัฒนาและรวมถึงการประสานกันของฝ่ายต่างๆ ถ้าเป็นไปได้ผมอยากให้ผู้เกี่ยวข้องในเรื่องของการท่องเที่ยวเวียดนาม ลองเดินทางไปเทศกาลยี่เป็งที่เชียงใหม่ของประเทศไทยดู ซึ่งเทศกาลนี้จะถูกจัดขึ้นในช่วงเดือนตุลาของทุกปี ผมพนันได้เลยว่าคุณจะไม่สามารถลืมมันได้ลง หลังจากที่ได้สัมผัสประสบการณ์ที่นั่นสักครั้ง แล้วรวมถึงอะไรแบบนี้เป็นสิ่งที่คนเวียดนามต้องเรียนรู้อีกด้วย สำหรับตัวผมเอง ผมมีโอกาสไปในหลายๆประเทศช่วงปีใหม่ของปี ผมก็ได้เดินทางไปสิงคโปร์ด้วย ผมไม่ค่อยรู้สึกประทับใจในการท่องเที่ยวของสิงคโปร์สักเท่าไหร่ สิงคโปร์นั้นมีระบบการคมนาคมที่ทันสมัย และรวมถึงมีการทำงานแบบมืออาชีพ และสิงคโปร์นั่นเองก็มีขนาดเล็ก และนั่นก็ทำให้การท่องเที่ยวของสิงคโปร์นั้นดีกว่าเวียดนามอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ชาวเวียดนามท่านนี้ยังได้กล่าวทิ้งท้ายไว้ว่า เวียดนามเองนั้นมีคุณสมบัติครบถ้วนที่จะตามทันประเทศอื่นๆ ด้วยทรัพยากรต่างๆที่มีอยู่ แต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือเรามีความกล้าหาญเพียงพอที่จะเปลี่ยนแปลงวิธีการแสวงหาผลประโยชน์ อย่างเช่นการท่องเที่ยวด้วยความกล้าหาญหรือไม่ เดี๋ยวเราลองไปฟังความคิดเห็นกันดูบ้างนะครับ ว่าแต่ละท่านมีความคิดเห็นอย่างไร ไปเริ่มกันที่ท่านแรกครับ ซึ่งท่านแรกก็ได้กล่าวไว้ว่า ต้องยอมรับว่าประเทศไทยมีการท่องเที่ยวที่ดีกว่าเวียดนามมาก ไม่มีการตัดราคานักท่องเที่ยว ผู้คนเป็นมิตร เวลาเที่ยวเมืองไทยแล้วรู้สึกปลอดภัย แถมยังสบายกระเป๋าอีกด้วย ฉันไม่แปลกใจเลยว่าทำไมอัตราการมาเที่ยวซ้ำของนักท่องเที่ยวของประเทศไทยจึงมีมากกว่าเวียดนาม ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ รู้สึกเห็นด้วยกับความคิดของคุณเป็นอย่างยิ่ง ลองไปเที่ยวย่านเมืองเก่าในฮานอย คุณจะได้เห็นคนวิ่งตัดหน้ารถของคุณ แล้วบอกให้คุณจอด เพื่อให้ไปที่ร้านของเขา ซึ่งโดยส่วนตัวแล้วผมคิดว่าเรื่องแบบนี้มันเป็นอะไรที่น่ารังเกียจมาก ในส่วนของวัฒนธรรมการใช้ถนน ผมคิดว่าที่เวียดนามก็โอเคนะ แต่ว่าเรื่องของการทิ้งขยะ ห้องน้ำสาธารณะที่สกปรก และจิตสำนึกสาธารณะ เราควรจะมีการปรับปรุง และรวมถึงมีการให้นักเรียนของเราได้เรียนรู้วัฒนธรรมที่ดีๆด้วย ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ ฉันชอบคนไทยมาก และฉันก็ไปเที่ยวเมืองไทยมา 4 ครั้งแล้ว ไทยเองนั้นสามารถทำอะไรหลายๆอย่างได้ดีกว่าเวียดนาม แต่สำหรับเรื่องของราคานั้นฉันไม่ค่อยเห็นด้วยสักเท่าไหร่ เพราะว่าในเมืองไทยต้องมีการต่อรองกับตุกๆและแท็กซี่เหมือนกัน โดยเฉพาะแถววัดโพ ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ ผมคิดว่าของพวกนี้มันอยู่ในสายเลือดของชาวเวียดนามไปแล้ว ผมเห็นด้วยกับผู้เขียนที่จะต้องมีการสอนเรื่องนี้ในโรงเรียน และนอกจากนี้จะต้องเพิ่มเติมเรื่องของการทิ้งขยะแบบไม่เลือกที่ การฉี่ในที่สาธารณะ การขับรถฝ่าไฟแดง การทำร้ายนักท่องเที่ยว สแกมเมอร์ การปล้นนักท่องเที่ยว และการโกงเวลาเติมน้ำมัน ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ คนไทยนั้นเป็นคนที่มีอัธยาศัยและใจดีอยู่แล้ว ดังนั้นพวกเขาจึงไม่จำเป็นต้องใช้แตร ซึ่งมันแตกต่างจากที่เวียดนาม บางครั้งฉันยังรู้สึกว่าการบีบแตรเสียงดังตลอดเวลานั้น มันเป็นเรื่องของการขาดวัฒนธรรม ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ ในเรื่องความสวยงามของสถานที่ เวียดนามดีกว่าประเทศเพื่อนบ้านรอบๆ แต่ในเรื่องของผู้คนนั้นแพ้ประเทศอื่นเป็นอย่างมาก เราต้องให้การศึกษาและใช้กฎหมาย เพื่อสร้างวิถีชีวิตและวัฒนธรรมที่มีอารยะมากขึ้น เพื่อเป็นกุญแจสำคัญในการพัฒนา แต่ว่านี่อาจจะต้องใช้เวลาอีกนาน ก็จบลงไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้สำหรับท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้ สามารถแสดงความคิดเห็นแลกเปลี่ยนความรู้ไว้ใต้คลิปกันได้ คลิปนี้ถ้าแอดพูดผิดหรือใช้คำผิดก็ต้องกราบขอโทษ คลิปนี้แอดขอตัวลา ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ